ครับครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสมาวัด ดงนาเพลินนะครับ มากะแล้วพอดี พระอาจารย์มันก็ว่าเพิ่นฝันว่าซั่นก็เลยมาหาเพิ่น เพราะฉะนั้นพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับตามพงผู้เลยมาครับว่า พระอาจารย์มันสิฝันอย่างไรก็มาฟังเพิ่น ฝันให้ฟังนะครับ ว่าสิได้โชคได้ลาภกันบ่หรือจังใดก็มาเบิ่งกันครับพี่น้อง
สาธุ
ค่ะ
เอามื้อนี้เนาะ
จ้า
พี่น้อง FC เฮาก็มา ก็สิอธิบายเรื่องเงิน พี่น้อง FC เฮา โอนมาซอยทางวัดก่อนเนาะ
จ้า
ก็ได้เงินทั้งหมดได้เงิน 92,000 บาท จอบาดาล
อืม ค่ะ
40,000 พร้อมใช้
จ้า
บาทก็เฮ็ดขาแท่ง ก็รวมเบิดก็ 20,000 ทั้งจ้างนำเนาะ
จ้า
ทั้งจ้างออกเหล็กจ้างเทปูนเทหยังนำ 20,000 ก็รวมเป็นเงิน 60,000 บาทเหลือเงินอยู่ 32,000 กระทั่ง อเมริกาโยมแม่อยู่ทางอเมริกาเพิ่นสิโอนมาอีก
โอ้
5,000 ก็เป็น 37,000 ยังอยู่
จ้า
37,000 บาทนี้ก็สิได้ไปซื้อแท่ง ไปซื้อถังทั้งเจ้าภาพก็มีถังให้แล้วถังหนึ่ง ก็รอเบิ่งถังน้ำเพิ่นอยู่ว่าถังสิมาแบบใดกันถังมาคือสิถ่ายรูปไปเบิ่งร้านเขาเบิ่งเนาะ
จ้า
มันจังสิได้คือกันมันสันสิบ่ได้คือกัน
ค่ะ
เงิน 30,000 32,000นี่บ่เอาไปใช้ก็สิมา ลงท่อเมรุบัดนี้
ค่ะ
ลงท่อเมรุท่อใหญ่เฮาแล่นอ้อมวัด
อืม
ก็พ่อสิก็บ่พ่อก็จุวิตวางกับโยมแม่เพิ่นโอนมาจากอเมริกา
ค่ะ
โอนมาจากอเมริกาอีก 5,000 เนาะ พอเรื่องเรียกว่าเท่ากันยังอยู่ตัวเดิม ยังอยู่คงเดิม
คงเดิม
ครับตัวยังอยู่คงเดิมซ้ำเก่านี่ล่ะ
ค่ะ
ซ้ำเก่าคือเก่า
คือเก่าเราอันอิหยังนี่ค่ะอาจารย์นี่
แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขงาเลขธูปงามื้อนั่นเด้
อ๋อที่เพิ่นว่าบวงสรวงหันบ่คะ
เลขธูปที่จุดธูปมันสองดอกมันออกดอกเดียวนะออกเลขดอกเดียว
อ๋อ
มันละก็405นี่ก็53มันก็มาตรงกับตัวนี้แต่ว่าเฮาได้ก่อนเพิ่นนั่นบ่แต่มาได้ก่อนเพิ่นมาตรงกับตัวนี้
ค่ะ อืม ค่ะ จ้า
บาดนี้ ตัวนี้มันมาตรงกับตัวนี้
ค่ะ
ในงานก็มาตรงกันแต่ว่าตัว40เห็นเป็นเลขเฮี้ยน
เออมาบังเอิญตรงกันเนาะ
ฝันว่าเฮี้ยนถล่ม
ค่ะ
ฝันว่าเฮี้ยนพังพายุพัดเฮี้ยนพังคนตายเบิด
อืม
ตายเบิดอยู่เฮี้ยนนั่นน่ะ
ค่ะ
งานก็เลยเพิ่งไห้เพิ่งหยังไปขนไม้ขนหยังออกมีตะเลียดตะหยัง
จ้า
ก็เลยว่ามันเลยเฮี้ยนก็เลย40ตะเกาคนก็
จ้า
เรียกเฮี้ยนนี่ตามไปบิณฑบาตเห็นออกดีดีก็ถามเขาเจ้าอยู่คือบ่ซื้อเลขบ้านเขาเจ้าก็ว่ามันบ่ฝันนั่นบ่ล่ะ
ค่ะ
บาดอาตมาก็เลยมาฝันซ้ำบาด
อืม
เลข28นี่มันเลขงาเลขกัน ผู้มันล่ำเนาะเพิ่นบอกมันนั่นบ่
จ้ะ
ตัวนี้แม่นเลขง่ายังก็เขียน35
อันยาที่เพิ่นเอามาถวายมาคะย่าอมร
ตัวนี้เพิ่นก็ให้เสียงเมื่อคืนนี่
อืมฟังนี่ก็แม่นบ่คะอาจารย์
นี่ก็ อันเลขรถเพิ่นมาตัดเสียงนี่แหละมาทามันออกฮานอยว่าซั่นพี่น้องฮานอยเฮาเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
พี่น้องชาวฮานอยเฮา
ทราบว่าเนาะ
<laughs> นี่ล่ะมี52 52แล้วก็15
ค่ะ
94
อืม
เพิ่นได้ตัดสองตัวเสียงกับฝันดีนี่
ค่ะ
ฝันว่าเขาเจ้ากำเงินมาให้
อันนี้คือ รถแค้นรถปิกอัพนี่มอเตอร์ไซค์ค่ะอาจารย์
ครับครับ รถแกยามาล่ะ
อ๋อบ่
รถแกยามา
ค่ะทะเบียนนี่
รถหกล้อทะเบียนนี่รถเคนทะเบียนนี่
ค่ะ
แต่ว่ารถแกยามาทะเบียนนี่
อ๋อ รถแค้นนี่คือเพิ่นใส่ยกยาลงแม่นบ่คะ
คน ครับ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 
ค่ะ
แต่ว่า
อ้าวรถปิกอัพนี่ก็มีแม่นบ่อาจารย์
รถปิกอัพแกยามา
แกยามาอ๋อเป็นรถที่แกมาแต่ว่านี่เป็นรถที่อัญเชิญยาลงแล้วก็หาเก้าซี่คือหยังคะอาจารย์
เพิ่น 594จ้างว่าคือบ่ได้ออก594นี่ก็ดีดิ
หาเก้าซี่แต่ว่าเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับงานมื้อนั้นแม่นบ่คะอาจารย์
ครับก็ซี่ก็นี่ก็ฝันเสียงนี่ก็ฝันว่ากรรมการเพิ่นเอาเงินกำเงินมาให้อยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้ตัด เพิ่นได้ตัด
อ๋อ
เสียงสองตัวให้พี่น้องฮานอยแน่ว่าท่านอาจารย์
อ๋อค่ะค่ะ
นะแต่ว่าเลขวัดเฮาก็ยังอยู่คงเก่า
เลขวัดเฮาก็ยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ยังอยู่ตัวนี้คือเก่าเลขวัดเฮาบ่ไปไส
ค่ะ จ้ะ
นี่ก็เลขกัน อันนี้ฝัน เสียงเบิ่งฝันว่าได้เก็บเห็ดเลขงาได้นี่
อ๋อ
นี่ทีมเลขงาเลยนี่
ค่ะ
ฝันว่าได้เก็บเห็ดปวก
อืมค่ะ
กับโยมเพิ่นโยมพญแกนเพิ่น เบิดขึ้น แต่ว่าก็
เก็บเห็ดปวกก็เต้ค่ะ
ครับครับ แต่ว่า
สามชุดนี่บอกอาจารย์เอาไปเสี่ยงฟัน
ครับสามชุดนี่แหละแต่ว่ามันเป็นนี่มันเป็นเลขงาเนาะอันนี้เป็นเลขทั้งวัด
จ้า
อันนี้เป็นเลขทั้งวัดอันนี้เป็นเลขงานี่
อ๋อค่ะ จ้า
มันเป็นเลขงา
แต่ว่าก็มีตรงกันอยู่แน่นอนมี35กับ 40นี่ไหมคะอาจารย์
ครับ แต่จังว่าผมก็ว่ามันคือมาต้อมกันเถอะสันนิบาต
นั่นแล้ว
มันกัดปฏิหารย์อยู่ที่จุดธูปสองดอกมันออกเลขดอกเดียวเนาะ
จ้า
จังว่าผมก็ว่าอยู่
แต่ว่าส่วนตัวอาจารย์บัดนี้สิมักตัวใดคะ ให้หามามักนี่มักตัวใดคะเป็นพิเศษ
ผมมัก40
อ๋ออาจารย์มัก 40
เพราะมันเป็นเลขเฮี้ยนนะ
อ๋อค่ะ
เลขฝันคักฝันแน่เนาะ
จ้า
เลข40มันขึ้นนี่มันก็เสียง40กับ
ค่ะ
38ก็ชุดนี่แหละฝันว่าก็เจ้าหาบเงินหาบทองมาให้
โอ้สุดนี้เลยเนาะค่ะสุดนี้เนาะ
สุด นี่ครับครับปลาเพิ่นฝันว่าเพิ่นหาบเงินหาบทองมาให้
ค่ะ
เสียงสุดนี่ฝันว่าหาบออกจากโบสถ์
จ้า ค่ะ
ล่างเงยเงยเงยไป
เออแต่ว่าตัวเลขก็บ่มีการเปลี่ยนแปลง
ตัวนี้ทั้งบ่เปลี่ยนนะครับเลขวัดบ่เปลี่ยน
ค่ะ
ครับเลขวัดบ่เปลี่ยน
ถ้าสมมติว่าอันใกล้มือนี้มีสิว่าตัวเลขสิที่สิเปลี่ยนบ่ค่ะอาจารย์หรือว่าจังไดคะ
ก็มันก็สิบ่เปลี่ยนดอกคันทางอื่นบ่คันทางอื่นเขามาก็ว่าเลขทางอื่นเนาะ
ค่ะ
คันเลขว่าคันว่าเลขกันพ่อพระแดงมาเพิ่นมาล่ำมื้อนั้นเพิ่นก็ได้หา115เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นเลขเพิ่นเนาะก็ว่าเลขวัดเฮาก็เลข
เลขเพิ่นเนาะค่ะ
เพิ่นก็มาสร้างเนาะเฮาเก่าหั่นละคันมันถือครับ
จ้า อืม
<laughs>
ส่วนเลขวัดก็ยังบ่ทันได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขอีหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะ
บ่ครับยังอยู่คือเก่าอยู่ครับเลขวัดยังอยู่คือเก่าอยู่เพราะว่า
ค่ะ
แต่มื้อแลงก็สิลองมื้อแลงก็สิเสี่ยงมึงอีกอยู่
จ้า
สุดนี่
อืม
ที่เนี่ย มีเสียงมันขึ้นบ่
เสี่ยงมื้อคืนนี่ไปเสี่ยงให้กล้าพารวยว่าเสี่ยงให้พี่น้องฮานอยแน่ว่าซั่น
มันได้ฝันว่าไงเนี่ย
โอ้อันนี้ฮานอยว่าติเพิ่น
<laughs> เออนี่ฮานอย
ค่ะ
เสี่ยงให้พี่น้องฮานอยเฮานำ
เอ้าบัดนี้อาจารย์อันขอถามแหน่บัดนี้ค่ะอันผีที่ว่าผีหัวขาดบัดนี้อาจารย์ได้ฝันเกี่ยวฝันหยังหรือว่าเห็นอีกบ่
บ่เห็นเลยครับบ่เห็นเฮาแผ่เมตตาให้แล้วเพิ่นก็ไปได้รับส่วนบุญแล้ว
อ๋อ ค่ะ ก็เลยปรากฏว่าเห็นอีก
แต่ว่า ครับ แต่ว่ามานอนอยู่นี่นึงหันอิหยังมู่แลนขึ้นมานี่ลงทางพุ่น ตัวสีดำๆ
เด้
ครับ
เนี่ยมันนอนอยู่นี่ย่ำคืนบ่อาจารย์
มองเว้นนั่นน่ะขึ้นมานี่ดำๆแล่นเข้าไปในกุฏนำมานี่ก็เลยยองไปถือด้ามไฟสิไปเบิ่งนะซั่น
อืม
ก็เลยไปขันเขียนขันดอกเบียนใหญ่ๆเนี่ยหั่นน่ะมันมาเบิ่งขันดอกเบียนเพิ่นคือไดบุนี่
เหรอคะ อืม
<laughs> เนี่ยเพิ่นมาเบิ่งขันดอกเบียนใหญ่เพิ่นอยู่
ค่ะ
นี่เรียกหกตัวเขาเจ้ามานั่งอยู่ปากสางนี่ก็ยังคือเก่า
ค่ะ อ๋อที่คนกลุ่มพม่าแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ครับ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 
แล้วเพิ่นสิมาอีกบ่เพิ่นว่า
ก็บ่ฮู้เด้อบาดนี้
โอ
เพิ่นบ่ได้มา
้
จะมานั่งเอาที่
บอก เรียกกันที่
065758 065758เด้อค่ะที่เพิ่นมานั่งอยู่ปากสางเพิ่นมาจากทางกลุ่มพม่าปีได้หกโตเลย
อืม อืม อืม
ค่ะ
เลข21ก็มีคนมักก็ดิ
ค่ะอ่ะอันมาแต่เอามาแต่ไสหันค่ะนั่นสุดนี่
โยม เบิกทรัพย์นาคีนั่นเด้
อ๋อ
เบิกทรัพย์นาคีมันมานั่งอยู่ปากสางมันเขียนให้
เออเนาะโอ้ก็หลายตัวก็เลยลืมไหมค่ะอาจารย์ก็ลงลืมไปเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับบัด ว่าคุยกับโยมแม่อเมริกานึงหั่นเลข21นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
ฟันว่าจังไดคะอาจารย์
ว่าลูกชายเพิ่นเป็นอิหยังหมู่ลูกชายอายุ21ปีพอดีว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมบอก
เพิ่นโทรมาเมื่อกี้นี่ก็ย่างลงไปพุ่น
ค่ะ
เลข21เลขชุดนี่เอ้ามันก็เข้ากับของเบิกทรัพย์นาคีมาเฮ็ดไว้ตัวว่าซั่นดอกผมว่า
อืมค่ะค่ะ
เลข21นี่
อืม แต่ว่าส่วนมากนี่ก็มากเป็น40เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับส่วนมากก็มักเป็น40
ค่ะ
40 53 มัก
40 กับ53ที่มาก
40 5 40กับ53กับ นี่ 38นี่แหละมักอยู่ส่วนนี้มักอยู่
35 เอา มากอยู่ส่วนนี้เนาะอันนี้เป็นตัวเลขของทางวัดโดยตรงเลยเจ้าค่ะเด้อท่านผู้ชมอันนี้ของทางวัดโดยตรงเลยแต่ว่าบ่ทันได้มีการ
ครับ ครับครับ ครับครับ
เพิ่มเติมหรือว่าอันเปลี่ยนแปลงอีหยังเนาะ
บ่ครับบ่ ยังธรรมดาอยู่
ค่ะ
ยังคือเก่าบ่แนวว่าเปลี่ยนแปลงเลย
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้แหละตัวนี้แหละครับพี่น้องซาเฮาน้อยเบิ่งเอาไว้
จ้ะเอา
<laughs> เออ
สิทำยังอีบ่พง
อันที่เฮ็ด
เอาคนมักผมมักเลยนี่สองตัว
โอ้เมื่อคืนนี่บอกว่า
ตัวนี้ตัวนี้
บ่ถาม นั่นเฮาก็ไปเบิ่งไม้จิกแปรตาด้วยบัดนี้
อยู่ไสคะอาจารย์ไม้จิกแปดตา
ก็ไปเบิ่งบักนัดไปเบิ่งบักนัดใหญ่ บัดนี้
เอาไปนำอาจารย์แล้วไปค่ะเบิ่ง อัน บักนัดใหญ่กับไม้จิกแปดตา
ครับ พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วครับก็
ค่ะ
พระอาจารย์เพิ่นก็ฝันให้ฟังหรือว่า เพิ่นบอกให้ฟังแล้วนะครับ มีตัวมักเอาบ่มักก็ผ่านนะครับ พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาก็ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมพงพระรวยนะครับ
พิจารณา
พิจารณาเบิ่งว่า ที่ฝันดีบ่หรือจังใดก็ไปเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ่งเด้อพี่น้อง ใส่พิจารณญาณไปในการรับชมนะครับ
มันคือสิตากแดดเนาะ
เพราะฉะนั้นเฮาก็ ประกาศจดไว้ครับเสี่ยงไว้ไปเสี่ยงเบิ่งครับ ใกล้สิใกล้มือแล้วครับ เพราะว่าก็เสี่ยงเบิ่งเนาะคันแม่นก็บ่แม่นก็ผ่าน ถ้าว่ามันแม่นก็เอาไปเสี่ยงสวกเสี่ยงดวงเบิ่งครับ ที่ได้บุญได้กุศลนำเพิ่นเที่ยโชคเที่ยลาภนำเพิ่นก็สิได้มาสร้างมาแปลงนำเพิ่นเพราะศาลาเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้ว มีการเทพื้นหรือว่ามีการหลายอย่างปูกระเบื้องหลายอย่าง ห้องน้ำห้องไฟเพิ่นก็ยังขาดยังเขินอยู่ครับเพราะฉะนั้นเฮาก็มาเบิ่งมาชมนะครับ ขอบบุญขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับกราบสวัสดีครับ